The Legend of Futian ตอนที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด การแก้แค้น อาณาจักรจักรพรรดิกลางแห่งอาณาจักรเก้าอาณาจักรสูงสุดยังคงเป็นอาณาจักรที่มีผู้ฝึกตนมากที่สุดแม้ว่าอาณาจักรจักรพรรดิกลางอยู่ภายใต้การปกครองของสำนักอาณาสวรรค์แต่ก็ยังมีอาณาเขตมากมายจากอาณาจักรศักดิ์ที่อยู่ในอาณาจักรจักรพรรดิกลางเพื่อฝึกฝน ตระกูลอสูรเมคาก็อยู่เหนืออาณาจักรจักรพรรดิกลางเช่นกัน ในเมืองโบราณภายในอาณาจักรจักรพรรดิกลางผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจกำลังฝึกฝนในช่วงไม่กี่วันมานี้พวกเขาไม่ค่อยมีใครรู้จักไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นแต่อาณาเขตของเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดตอนนี้เงียบกว่าเมื่อก่อนมากไม่มีใครออกไปค้นหาปัญหา ความทรงจำของการต่อสู้ครั้งนั้นสดในจิตใจของพวกเขาไม่นานมานี้เย่ฟู่เทียนและผู้ฝึกตนหลายคนภายใต้คำสั่งของเขาเกือบจะกำจัดผู้ฝึกตนเหรินหวงหลายคนออกจากกองกำลังระดับสูงแห่งหนึ่งในโลกลึกลับเห็นได้ชัดว่าอาณาเขตจากอาณาจักรศักดิ์ลังเลที่จะสร้างปัญหาอีกต่อไป พูดอย่างเคร่งครัดอสูรเมคาเคยพัวพันกับเย่ฟู่เทียนมาก่อนเมื่อเขาเข้าใจศพของจักรพรรดิเซินเจียในอาณาจักรสร้างชิงแล้วโม่เคอก็หยาบคายต่อเย่ฟู่เทียนอย่างไม่น่าเชื่อต่อมาพวกเขาก็ไปที่หมู่บ้านฝางเช่นกัน ดังนั้นอสูรเมคาจะไม่ทำให้เกิดคลื่นใดๆในอาณาจักรดั้งเดิมท้ายที่สุดอาณาจักรดั้งเดิมคืออาณาเขตของเย่ฟู่เทียน อย่างไรก็ตามในเวลานี้ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังฝึกฝนอยู่ก็ขมวดคิ้วและรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยราวกับว่าเขากระวนกระวายใจเมฆปีศาจร่วงหล่นและหมุนรอบตัวเขาขณะที่คิ้วขมวดเข้าหากันแน่น ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปิดขึ้นและดวงตาสีเข้มเหล่านั้นก็จ้องมองไปไกลการแสดงออกของเขาเปลี่ยนไป ไปเถอะผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจกล่าวเขาหายตัวไปจากที่ที่เขาเพิ่งจะปรากฏตัวต่อหน้าโมเคอเท่านั้นด้วยการโบกมือกลุ่มคนของเขาถูกพาไปที่ความว่างเปล่าโดยตรง ในทันทีร่างกายของเขาพุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้าลงมาสูงเหนือท้องฟ้า แต่ในขณะเดียวกันท้องฟ้าก็ดูเหมือนปิดสนิทราวกับแสงแห่งดวงดาวอันน่าสะพรึงกลัวที่ส่องลงมาอย่างสง่าผ่าเผยเปลี่ยนเป็นฉากกั้นแสงดาวปิดมุมนั้นของอวกาศร่างหนึ่งปรากขึ้นสูงด้านบนและมันคือเหรินหวงเฉินที่ล็อกพื้นที่นี้ไว้โดยตรง ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจหยุดและลอยอยู่กลางอากาศ โดยมีโมเคยอยู่ข้างหลังเขาทั้งคู่เป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังจากอสูรเมคาและทั้งคู่ก็ไม่พอใจ เหรินหวงเฉินผู้ฝึกตนระดับความทุกข์ยากจากส่วนเซี่ยวซีเหวยได้ปิดกั้นพวกเขาไว้ เมื่อมองไปข้างหน้ากลุ่มผู้ฝึกตนก็เข้ามาในรูปแบบที่แข็งแกร่งชายผู้เป็นหัวหน้าซึ่งสวมชุดขาวและมีผมสีขาวคือเย่ฟู่เทียนข้างๆเขาเป็นชายวัยกลางคนที่แต่งตัวเรียบร้อย แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นแต่ก็มีออร่าที่น่าประหลาดใจที่ซึมซาบจากร่างของชายคนนั้นทั้งผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของอสูรเมคาและโมเคอต่างก็รู้สึกถึงการกดขี่เล็กน้อยชายคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากชายเถี่ยตาบอด ชายเถี่ยตาบอดมองไม่เห็นแต่เมื่อเขายืนอยู่ที่นั่นโมเคอรู้สึกราวกับว่ามีใครบางคนจ้องมาที่เขาความรู้สึกนั้นชัดเจนมากจนเขารู้โดยสัญชาตญาณว่าเป็นใครแม้ว่าชายคนนั้นจะไม่ได้ใช้ดวงตาของเขาแต่โมเคอก็รู้สึกว่าความรู้สึกนั้นเฉียบแหลมกว่าการจ้องมองใดๆเจ้าทะลวงผ่านระดับไปแล้วโมเคอสัมผัสได้ถึงพลังจากชายเถี่ยตาบอดและการแสดงออกบนใบหน้าของเขานั้นประเมินค่าไม่ได้นานมาแล้ว เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและทำให้ตาของเขาบาดเจ็บ ไม่เพียงแต่ชายเถี่ยตาบอดฟื้นตัวจากการถูกโจมตีอย่างรุนแรงเท่านั้นแต่ตอนนี้เขาได้หักพันธนาการของระดับและเหยียบย่ำระดับที่เก้าเพื่อชมความสมบูรณ์ของระดับเหรินหวง นี่คือระดับที่เขาใฝ่ฝันแต่ตอนนี้ชายเถี่ยตาบอดได้ก้าวเข้าสู่ระดับนี้ต่อหน้าเขาเขากำลังมาหาเขา เขารู้ดีว่าทำไมชายอีกคนถึงมาที่นี่เพื่อแก้แค้น ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจก็สัมผัสได้เช่นกันเขาจ้องไปที่ชายเถี่ยตาบอดและสงสัยว่าเขาบังเอิญไปเจอโอกาสอะไรที่จะทำลายโซ่ตรวนของอาณาจักรอย่างรวดเร็วและก้าวขึ้นไปบนจุดสูงสุดของเหรินหวงทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะลานฝึกฝนเต็มไปด้วยดวงดาวหรือไม่ ชายเถี่ยตาบอดเดินหน้าต่อไปในขณะที่แสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางใหญ่พุ่งออกมาจากเขาและมีความโกรธที่ไม่อาจควบคุมได้ในแสงศักดิ์สิทธิ์นี้เขาเผชิญหน้ากับโมเคอและกล่าวว่าเวลาแห่งการแก้แค้นมาถึงแล้วสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทันทีที่เสียงของเขาหายไปแสงสว่างอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่พุ่งออกมาจากชายเถี่ยตาบอดไปทางรอยแยกทุกจุดภายในม่านแสงดาวเช่นเดียวกับเทพเจ้าแห่งสงครามร่างกายของเขาดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยเกราะสีทอง ในโลกที่เต็มไปด้วยดวงดาวบนท้องฟ้าชายเถี่ยตาบอดได้รับพลังจากมรดกของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แม้ว่าจะไม่ได้มาจากจักรพรรดิซีเหวยเองแต่จักรพรรดิองค์นี้เป็นระดับจักรพรรดิภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิซีเหวย เทพเจ้าแห่งสงครามที่ไร้ขอบเขตและครอบงำค่อยๆควบแน่นและโผล่ออกมาปรากฏขึ้นสูงเหนือท้องฟ้าเช่นเดียวกับเทพที่แท้จริงพลังที่น่าตกใจได้ประทุออกมาจากร่างกายของเขามากพอที่จะระงับและสร้างความเกรงขามต่อโลกและทุกสิ่งที่อยู่ภายใน ค้อนศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาแสดงให้เห็นรัศมีอันเจิดจ้าและหาที่เปรียบมิได้ซึ่งแผ่ออกไปด้านนอกกลายเป็นม่านแสงกลมๆที่ลอยไปมาระหว่างสวรรค์และโลก ชายเถี่ยตาบอดก้าวไปข้างหน้าและยืนอยู่บนที่สูงร่างของเขาดูเหมือนจะทับซ้อนกับร่างของเทพสวรรค์นั้นในขณะนี้โมเคอผู้ซึ่งเคยฝึกฝนกับชายเถี่ยตาบอดมาครั้งแล้วครั้งเล่ารู้สึกถึงพลังแห่งสวรรค์ที่ไม่อาจต้านทานได้ เขาจ้องไปที่ชายคนนั้นในความว่างเปล่าและตระหนักว่านี่ไม่ใช่ศิษย์พี่ของปีกลายอีกต่อไปแต่เป็นตัวตนที่ทรงพลังที่จุดสูงสุดของเหรินหวง ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งอสูรเมคาก้าวไปข้างหน้าโดยปิดกั้นสถานที่ที่แสงศักดิ์สิทธิ์ลงมาพลังอสูรอันยิ่งใหญ่บนร่างกายของเขาคำรามและโหยหวนด้วยภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่เงาปีศาจที่ครอบงำดูเหมือนจะกวาดขึ้นไปบนท้องฟ้าต่อสู้กับเทพองค์นั้นในความว่างเปล่าปฏิเสธที่จะถอยกลับ แต่ในขณะนั้นเองลำแสงศักดิ์สิทธิ์เชิงพื้นที่ได้เล็ดลอดลงมาครอบคลุมพื้นที่ที่เขาอยู่อีกร่างหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจมันคืออาวุโสมา ครั้งหนึ่งเจ้าทำให้ตาของเขาบอดและขโมยวิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านฝางถึงเวลาแล้วที่จะยุติการล่วงละเมิดเหล่านี้ปล่อยให้พวกเขาแก้ไขความแตกต่างระหว่างพวกเขาและไม่ต้องกังวลมันยังไม่ใช่ตาเจ้าผู้อาวุโสมากล่าวเบาๆรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์ของอวกาศปลดปล่อยอย่างบ้าคลั่งปกคลุมความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจตื่นตัวและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันชายเถี่ยตาบอดได้เคลื่อนไหวในความว่างเปล่าเทพแห่งสวรรค์นั้นถือค้อนศักดิ์สิทธิ์ของผู้พิทักษ์กระแทกลงสู่พื้นที่ด้านล่างโดยตรง บูมเสียงทุ้มดังก้องระหว่างสวรรค์และโลกเจตจำนงการทำลายล้างกวาดลงมาระเบิดเบื้องล่างกวาดล้างดินแดนทั้งหมดเพื่อกวาดล้างทุกสิ่งที่อยู่ภายใน ระวังผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจตะโกนแต่เขาถูกผู้อาวุโสมาหลอกหลอนไม่สามารถหยุดการโจมตีจากเน็กไทตาบอดได้ โมเคอแผดเสียงและดูเหมือนว่าปีศาจคู่จะปรากฏตัวขึ้นและปิดกั้นเหนือเขาแต่ทันทีที่แสงศักดิ์สิทธิ์ตกลงมาเงาปีศาจก็ถูกบดขยี้และแหลกสลายในเวลาต่อมาพลังก็ตกใส่โมเคอเจาะร่างกายและจิตวิญญาณของเขา ไม่โมเคอดูหวาดกลัวอย่างยิ่งและเปล่งเสียงคำรามที่น่าสังเวชในเวลาต่อมาร่างกายของเขาก็แตกสลายในทันทีมันหายไปราวกับเถ้าถ่านและควันเมื่อจิตวิญญาณของเขาก็พังทลายลงเช่นกัน ภายใต้การโจมตีของพลังนั้นเขาไม่มีทางหยุดมันได้เลยไม่สามารถหยุดแม้แต่การโจมตีเพียงครั้งเดียวเขาก็ถูกกำจัดไปทันทีคนรู้จักเก่าของเขาไม่พูดอะไรอีกและไม่เสียเวลา แต่เขาไม่ใช่คนเดียวในบริเวณใกล้เคียงภายใต้แสงอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนทั้งหมดจากอสูรเมฆาถูกกำจัดออกไปเนื่องจากทุกคนหายไปราวกับว่าพวกเขาไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรกที่แสงศักดิ์สิทธิ์ผ่านไปไม่มีใครรอดทุกคนถูกลงโทษประหารชีวิต The Legend of Futian ตอนที่ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เอาชนะ โมเคอผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมฆาบุกทะลวงการป้องกันของผู้อาวุโสมาและมองลงไปที่ร่างที่หายไปในอากาศบางดวงตาของเขาแดงก่ำและพลังก็แผ่ออกมาจากเขาด้วยคลื่นที่รุนแรง โมเคอถูกสังหารเช่นนี้เขาถูกฆ่าโดยไม่มีโอกาสตอบโต้และไม่ใช่แค่โมเคอเท่านั้นผู้ฝึกตนคนอื่นๆของตระกูลอสูรเมฆาก็ถูกฆ่าตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเช่นกันพวกเขาทั้งหมดถูกสังหาร ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมฆาเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปที่ชายเถี่ยตาบอดในตาสีดำเข้มของเขาเต็มไปด้วยเจตจำนงสังหาร อย่างไรก็ตามชายเถี่ยตาบอดไม่สนใจเขาค้อนนี้เป็นความแค้นของเขามาหลายปีแล้วแต่เขารู้สึกปีติหรือชื่นชมในหัวใจน้อยมากเขารู้สึกสงบเท่านั้น ในอดีตเขาและโมเคอเคยสนิทสนมกันมากและได้เรียกกันและกันว่าพี่น้องแต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขากำลังวางแผนต่อต้านเขามีเพียงศิลปะการสอดแนมอันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่เขาช่วยชีวิตเขาเองได้ เป็นเวลาหลายปีที่เขาฝันว่าเขาจะฆ่าโมเคอและแก้แค้นสักวันหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จแล้วเขาได้แก้ไขเรื่องที่เขาได้ฝังไว้ในหัวใจของเขา เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆมองไปที่ชายเถี่ยตาบอดและดูเหมือนจะรู้สึกถึงสภาพจิตใจของเขาที่นั่นไม่มีความเศร้าโศกไม่มีความสุขบางทีมันอาจจะเป็นการบรรเทาทุกข์ โชคกับโชคร้ายเป็นของคู่กันถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเขาคงไม่กลับมาที่หมู่บ้านและสภาพจิตใจของเขาจะไม่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และตอนนี้เขาคงไม่มีโอกาสไปถึงระดับที่เก้าของขั้นเหรินห่วงทุกอย่างถูกกำหนดโดยโชคชะตา โมเคยได้สูญเสียความสามารถในการวางแผนของเขาไปแล้วโดยทำทุกอย่างที่ทำได้ถึงกระนั้นค้อนอันเดียวก็ยังทำให้เขากลัวจนตายแล้วเวลาทั้งหมดที่เขาใช้ไปในตอนนั้นมีความสำคัญอะไรในท้ายที่สุด ชายเถี่ยตาบอดเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาเขาถมน้ำลายออกมาและพูดว่าลุงหมาให้ข้าไปที่นั่นเถอะ ผู้อาวุโสหมาและผู้อาวุโสของตระกูลปีศาจเมคากำลังเผชิญหน้ากันเขาพยักหน้าเมื่อได้ยินคำพูดของชายเถี่ยตาบอดจากนั้นจึงเดินออกไปด้านข้างเปิดทางให้เขาผ่านไป หลังจากที่เขาก้าวออกไปชายเถี่ยตาบอดและผู้อาวุโสของตระกูลอสูรเมคาก็หันหน้าเข้าหากันคนหนึ่งอยู่เหนือคนอื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่กำลังไหลออกมาจากทั้งสอง เจ้าคือผู้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเจ้าทำให้โมเคอทำมันชายเถี่ยตาบอดกล่าวเสียงของเขายังคงสงบราวกับว่าเขาไม่ได้กังวลเรื่องทั้งหมดนี้มากนักดูเหมือนว่าเขาแค่อยากทำให้มันจบลง ใช่ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลปีศาจเมคายอมรับอย่างเปิดเผยแน่นอนว่าเป็นคำสั่งของเขาถ้าไม่ใช่สำหรับเขาโมเคอจะทำได้อย่างไรและเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรท้ายที่สุดชายเถี่ยตาบอดก็ไม่ใช่คนธรรมดาในตอนนั้น อืมชายเถี่ยตาบอดไม่ได้กล่าวอีกต่อไปเขาเพียงพยักหน้าอย่างสงบทั้งคู่ไม่ชอบพูดมากเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากเช่นกันนี่เป็นเรื่องของความเป็นและความตายหนึ่งในสองคนนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอน แต่คนที่จะตายน่าจะเป็นผู้อาวุโสของตระกูลอสูรเมคาด้วยผู้ฝึกตนที่อยู่รอบตัวเขาเขาไม่มีทางที่จะสังหารชายเถี่ยตาบอดได้ ดังนั้นผลลัพธ์จึงดูเหมือนจะตัดสินได้ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลปีศาจเมคาจะตาย อันที่จริงทุกคนเข้าใจดีว่าเรื่องนี้สมเหตุสมผลรวมทั้งผู้อาวุโสของตระกูลอสูรเมคาเมื่อผู้ฝึกตนจากสำนักอนัสสวรรค์มาถึงพร้อมกับบุคคลที่อยู่ในระดับความทุกข์ยากเขาจะหวังที่จะฆ่าชายเถี่ยตาบอดได้อย่างไร ย้อนกลับไประหว่างการต่อสู้ของสำนักอาณาสวรรค์เจ้าบอกว่าคนของอาณาจักรศักดิ์กำลังเข่นฆ่ากันเองแต่ตอนนี้เจ้าเป็นผู้นำของสำนักอาณาสวรรค์ในการต่อสู้กับอาณาจักรศักดิ์ยอดเยี่ยมผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลปีศาจเมคากล่าวอย่างเย็นชาแต่เมื่อเขากล่าวเช่นนี้เขาก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อย พวกเขาไม่ได้เริ่มการต่อสู้ด้วยซ้ำและเขารู้สึกเขินอายอยู่แล้วนั่นเป็นเหตุผลที่เขาพูดอย่างนั้นมิฉะนั้นการสังหารจะเริ่มขึ้น ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาเข้าใจชะตากรรมของเขา นี่เป็นความขุ่นเคืองระหว่างเจ้ากับหมู่บ้านฝางสำนักอนาสวรรค์เกี่ยวอะไรกับมันผู้อาวุโสมากล่าวพลางกวาดสายตามองไปยังผู้อาวุโสผู้อาวุโสแห่งกลุ่มเมคามารย้อนกลับไปเจ้าทำลายดวงตาของเขาเกือบจะฆ่าเขาและขโมยสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านฝางเกิดอะไรขึ้นกับเรามาชำระหนี้ของเราตอนนี้ เหตุใดผู้คนจากสำนักอนัสหวันจึงเข้ามามีส่วนร่วมในข้อพิพาทกับหมู่บ้านฝางผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาถามและมองขึ้นไปในม่านดวงดาวบนท้องฟ้าถ้าไม่ใช่เพราะม่านแสงดาวดวงนั้นเขาจะไม่ต้องยืนอยู่ตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายเขาอาจจะหนีไปได้ น่าเสียดายสำหรับเจ้าข้าเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วข้ามีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้เย่ฟู่เทียนกล่าวโดยมองไปที่ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาจากระยะไกล ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคามองกลับมาที่เขาพลังปีศาจที่พุ่งพล่านออกมาจากเขาเติมเต็มพื้นที่อันกว้างใหญ่ด้วยรัศมีปีศาจของเขา วูร่างของผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาหายไปเปลี่ยนเป็นลำแสงปีศาจที่ทะลุผ่านอากาศ เย่ฟู่เทียนขมวดคิ้วเขาสัมผัสได้ถึงเจตจำนงที่คุกคามอย่างชัดเจน ขณะที่เขากำลังเตรียมจะเคลื่อนไหวร่างหนึ่งก็ลงมาข้างๆเขามันคือเหรินหวงเฉินผู้ซึ่งถูกแสงดาวปกคลุมและเปลี่ยนเป็นม่านแสงป้องกันที่ล้อมรอบเย่ฟู่เทียน อย่างไรก็ตามลำแสงปีศาจพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับว่ามันเปลี่ยนทิศทางในทันทีจากนั้นก็พุ่งไปข้างหน้าในระยะไกลเห็นได้ชัดว่าเป้าหมายของผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาไม่ใช่เย่ฟู่เทียนนั่นเป็นการเบี่ยงเบนเพื่อที่เขาจะได้หลบหนีจากพื้นที่ ความโกรธและจิตสังหารของเขามีจริงแต่ความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดด้วยการจากไปนั้นจริงยิ่งกว่าดังนั้นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาจึงไม่แสวงหาการแก้แค้นเขาพยายามหลบหนี ปังเสียงดังกระจายไปทั่วอากาศเมื่อคออนสีดำปรากฏขึ้นในอากาศและกระแทกเข้ากับม่านแห่งดวงดาวทำให้เกิดรอยร้าวนั่นย่อมเป็นการโจมตีของผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาเขาต้องการเปิดโปงอำนาจต้องห้ามนี้และหนีออกจากพื้นที่ที่เขาถูกคุมขัง แต่เขาสามารถทำได้หรือไม่ แสงดาวที่อยู่บนเหรินหวงเฉินส่องประกายในขณะที่เขายกคทาของเขาทันใดนั้นแสงดาวที่เจิดจ้าพุ่งขึ้นไปในอากาศซ่อมแซมสถานที่บนม่านแสงดาวที่ได้รับความเสียหายในชั่วพริบตามันก็ดีเหมือนใหม่อีกครั้ง ชิ้นส่วนที่ได้รับการซ่อมแซมดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของของจริงหากผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลปีศาจเมคาพยายามทำลายมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากความแตกต่างของระดับนั้นมากเกินไป ทันใดนั้นแสงจากสวรรค์ก็ส่องประกายระยิบระยับระหว่างสวรรค์และโลกพลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ได้ลงมา การแสดงออกของผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาเปลี่ยนไปเมื่อเขามองไปในทิศทางนั้นและเห็นว่าชายเถี่ยตาบอดดูเหมือนจะหลอมรวมกับร่างกายของเทพเจ้าร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเกราะสีทองและพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจจินตนาการได้แผ่ออกมาจากเขา ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับตัวเขา บูม ค้อนศักดิ์สิทธิ์ตกลงมาจากฟากฟ้ากระแทกเข้ากับผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลปีศาจเมคาความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวทำให้พื้นที่รอบตัวเขาหยุดนิ่งและผู้อาวุโสเองก็ไม่ต่างกันในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังเหนือธรรมชาตินี้ ดูเหมือนว่าความสามารถในการต่อสู้ของเจ้าจะปะทะกันในหมู่เจ้าลุงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นช่างเหลือเชื่อเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะมองดูแสงศักดิ์สิทธิ์ทันทีที่เขาพูดแบบนี้ค้อนก็ตกลงมาอีกครั้งและร่างอันมหึมาก็ปรากฏขึ้นในอากาศ แต่พวกเขาไม่สามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้มีเสียงดังขึ้นอีกเสียงดังและผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาถูกส่งไปข้างหลังพื้นที่ที่เขาเคยอยู่มาก่อนดูเหมือนจะแยกออกเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวโหมกระหน่ำผ่านอากาศ ชายเถี่ยตาบอดดูเหมือนจะกลายเป็นพระเจ้าเขาเดินไปข้างหน้าต่อไปเหวี่ยงค้อนอีกครั้งแล้วกระแทกเข้ากับผู้อาวุโสของตระกูลปีศาจเมคาอย่างราบเรียบราวกับสายน้ำที่ไหลริน มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังเขามีพละกำลังที่ไร้ขีดจำกัด บูม เสียงบูมดังขึ้นอีกครั้งและอากาศดูเหมือนจะแตกเป็นเสียงเสียงเมื่อผู้อาวุโสใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาถูกส่งไปอีกครั้งเลือดไหลออกจากปากของเขาดูเหมือนว่าเขาจะถูกบดขยี้และไม่มีพลังต้านทานอีกต่อไป